สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เราจะมาในหัวข้อแรนดอมที่ว่า คนใกล้ตัวหรือว่าคนที่เขารู้จักกับคุณ เขาเกรงกลัวอะไรในตัวของคุณ เกรงกลัวเรื่องอะไรในสิ่งที่คุณทำ ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ลัคนาราศีที่โดดเด่น ไฟธาตุไฟเมษสีธนู ลิบราราศีตุลธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน วีนัสราศีพฤษภราศีตุล วีโก้ราศีกันธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก จุรัสราศีพฤษภธาตุดิน อคอเรียสราศีกุมธาตุลม ตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี หก ยี่สิบสาม เจ็ด สิบเจ็ด สอง สิบ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบหก นะคะ เรามาดูลักษณะนิสัยใจคอตัวตนของคุณกันดีกว่าว่าคุณเป็นคนยังไง ลักษณะนิสัยใจคอของคุณตัวตนของคุณ คุณเป็นคนนิสัยอย่างไรนะคะ พฤติกรรมคำพูดการกระทำที่แสดงออกต่อผู้คนนะคะเป็นอย่างไร ตัวตนที่แท้จริง Ace of Wands นะคะ เป็นคนมีไฟ นะ เป็นคนที่น่าที่จะมีการเริ่มต้นทำธุรกิจการงานนะคะ อาชีพการงานที่เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วก็มีไฟนะคะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้นนะคะ มีความที่แบบคือไม่สนใจใครอะนะ โฟกัสในเรื่องของการงาน โฟกัสในเรื่องของชีวิตของตัวเองนะคะ ไม่แคร์คำพูด ไม่แคร์คำติฉินคำนินทา คำว่าร้ายนะคะ มีลักษณะของการที่เป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้รู้เป็นครูบาอาจารย์ เป็นคนที่ทรงศีลนะ อยู่ในศีลในธรรม ชอบปฏิบัติธรรม ชอบเข้าวัด สวดมนต์นะ ชอบทำบุญทำทาน เป็นคนที่ชอบกินนะ ชอบดื่ม หรือว่าชอบทำอาหาร ชอบทำกับข้าว มีความสุขนะกับชีวิตของตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีเซนส์ มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนที่มีความฉลาด รอบรู้ทุกๆเรื่องทุกๆด้านนะ ทำอาชีพการงานนะที่เกี่ยวกับการใช้คำพูด การเจรจา การสื่อสารนะคะ แล้วก็มีไหวพริบปฏิภาณเป็นเลิศ เป็นคนที่ดูเข้าถึงง่ายนะคะแต่จริงๆแล้วก็เข้าถึงไม่ได้ นะเพราะว่ามัวแต่ทำงานไงนะก็เป็นคนที่โฟกัสในเรื่องของการงานมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอารมณ์ความคิดความรู้สึกหรือว่าเปลี่ยนแปลงอาชีพการงาน นะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง ที่เวลาที่มีปัญหาหรือว่ามีความเครียดนะเกี่ยวกับการเงินหรือว่าเกี่ยวกับบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างเป็นคนที่ น่าที่จะไม่ค่อยที่จะแสดงออกให้ผู้คนได้เห็นนะเป็นคนที่ entertain หรือว่าเข้าอกเข้าใจ ผู้คนได้นะคะเป็นคนที่สนใจแล้วก็ใส่ใจบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะหรือว่ามีนิสัยใจคอที่ค่อนข้างที่จะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะแต่ก็ดูดูแล้วก็เหมือนกับเป็นคนที่ ไม่ค่อยใส่ใจ นะพลังงานอะไรบางอย่างคือเหมือนกับว่าถ้าแบบไม่มีผลประโยชน์ร่วม <laughs> นะคะก็อาจจะไม่สนใจก็ได้นะก็อาจจะสนใจเฉพาะคนที่มีในเรื่องของผลประโยชน์นะคะการเงินการงานร่วมแค่นั้นนะส่วนคนอื่นก็อาจจะเหมือนกับปล่อยผ่านอะไรประมาณนี้นี่คือลักษณะนิสัยใจคอของคุณก็น่าจะมีในเรื่องของการ ที่มองในเรื่องของทัศนคตินะคะในเรื่องของผลประโยชน์การงานการเงิน นะคะแล้วก็เป็นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ไม่อยากจะเอาตัวเองเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตหรือว่าปัญหาของคนอื่นสักเท่าไหร่นะลำพังตัวเองก็มีปัญหาพอแล้วฉะนั้นนะคะก็อาจจะมีการที่เหมือนกับว่าถ้าหากใคร มีในเรื่องของ ผลประโยชน์ร่วมกันก็อาจจะมีการพูดคุยเสวนาด้วยนะคะเออส่วนใหญ่ก็น่าจะแบบคือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวของคุณเอง ทั้งหมดนะแต่ถ้าแบบว่า คนอื่นไม่เกี่ยวข้องกับคุณไม่เป็นเรื่องของคุณเนี่ยคุณจะไม่ยุ่งไม่วุ่นวายกับใครไม่สุงสิงกับใคร นี่คือพลังงานของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะเก็บทำไมก่อน เราจะตรวจสอบความโดดเด่นนะคะความโดดเด่นความรู้ความสามารถหรือว่าพลังงานบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ที่เขาเกี่ยวข้องกับคุณ ความโดดเด่นความรู้ความสามารถ อุ๊ย มันก็จะมีพลังงานของคนที่เขา มีในเรื่องของการ วางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับอาชีพการงานของคุณน่ะคือเขาเก็บรวบรวมข้อมูล รอคอยรอโอกาสที่จะแบบ เหมือนเล่นงานคุณอะนะ คุณต้องระวังดีๆด้วยนะคะ เพราะว่า ตัวของคุณเหมือนอยู่ท่ามกลางสิงสาราสัตว์นะ เสือสิงกระทิงแรดนะคะ เพราะว่าคุณยืนเหยียบนะอยู่เหนือขวากหนามอะนะคะ คุณจะต้องเจอปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างมากมาย คำพูดคำจา หรือว่านะการที่พวกเขามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของคุณ การงานการเงินของคุณ ความสำเร็จของคุณด้วย คุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา นะ คุณเป็นคนที่ตื่นรู้แล้วก็เข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์ชีวิตบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างนะคะ ตัวของคุณมีแต่เงินอะนะ มีแต่เงิน มีแต่รายได้ มีแต่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินโฟกัสการเงินการงาน และผู้คนนะคะ ที่อาจจะเหมือนกับเป็นกลุ่มสแกมเมอร์เลยเนาะ กลุ่มที่ไม่เปิดเผยตัวตน นะ ที่จะมองว่าอาชีพการงานของคุณเนี่ยคือ เหมือนมีลับลมคมในมีผลประโยชน์อะไรบางอย่าง นะ ที่เขาอยากจะรู้ว่าคุณทำอาชีพการงานเนี่ยหวังผลประโยชน์อะไรไหม หรือว่ามีลับลมคมในอะไรไหม อะไรประมาณเนี้ยนะคะ และตัวของคุณเป็นคนที่มีความจริงใจนะ ต่อเพื่อนสังคม มีความรักที่ดี ส่วนคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณเนี่ย คือไม่ว่าเขาจะคิดอะไรทำไม่ดีกับคุณยังไง แต่ผลกรรมมันสะท้อนย้อนกลับเขาแน่นอนนะคะ เขาจะประสบพบเจอปัญหาในชีวิตนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ปล่อยวาง เป็นคนที่ตื่นรู้ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ เป็นคนที่ไม่ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนกับ คือมีในเรื่องของ The Moon ตรงเนี้ยเข้าใจ นะ เข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์ หรือว่ามีเซนส์ เซนส์สัมผัสรับรู้ถึงพลังงานของคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณได้ เหมือนคุณรู้เท่าทันเหลี่ยมคนน่ะนะ แต่คุณค่อนข้างที่จะไม่ ไม่ค่อยจะเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีเซนส์ อาจจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ นะคะ รับรู้สัมผัสถึง เอ่อ พลังงานของคนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณได้ หรือว่าเป็นกลุ่มไลฟ์โค้ชหมอดูนะ กลุ่มคนที่แบบเหมือน มีในเรื่องของ การมองคนออกอะทะลุปูโป่งนะว่าคนคนนี้มีนิสัยอย่างไรนะคะ เรามาดูกันว่าคนใกล้ๆตัว คนรอบๆตัวคุณเนี่ยเขาเกรงอกเกรงใจ เกรงกลัวอะไร ในตัวของคุณนะคะ ในสิ่งที่คุณทำอาจจะเป็นพฤติกรรมการทำงานของคุณ เขาเกรงอกเกรงใจเกรงกลัวอะไรในตัวของคุณ ห้าเหรียญ เวลาที่คุณอาจจะมีปัญหาความทุกข์นะ ปัญหาเกี่ยวกับการเงิน ปัญหาเกี่ยวกับผู้คนบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง ตัวของคุณ คือเหมือนกับว่า คือเข้าใจอะ เข้าใจพลังงานของพวกเขาเลยว่า คนคนนี้อ่ามีปัญหาการเงินหรือเปล่า มีปัญหาครอบครัวหรือเปล่า มีปัญหา เอ่อ อะไรหรือเปล่า เหมือนคุณรู้เลยอะ เหมือนคุณรับรู้ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์ เข้าใจอารมณ์ความคิดความรู้สึกของผู้คนได้ แล้วก็สามารถที่จะแยกแยะออกด้วย ด้วยความรู้ความสามารถของคุณน่ะ คุณอาจจะเป็นคนมีเซนส์ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเข้าใจว่า เอ้ย คนเนี้ย ตื่นเช้ามาโพสต์โซเชียลแบบเนี้ย เฮ้ย มีอะไรหรือเปล่านะคะ ในใจต้องคิดอะไรแน่เลยนะคะ ก็มีความโดดเด่นนะในเรื่องของการมีเซนส์ มีความรู้ความสามารถ คาดเดา คาดการณ์ เดาใจ ความคิดพฤติกรรมคำพูด หรือว่ามองคนออกทะลุปลุโปร่งในเรื่องของลักษณะนิสัยใจคอนะ ก่อนที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ ตัดสินใจได้ทันท่วงทีนะคะ เออ เหมือนดูคนออกว่า เอ้ย คนเนี้ยมีนิสัยแบบนี้ เป็นกลุ่มสแกมเมอร์หรือเปล่านะ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ และคุณเป็นคนที่มักที่จะได้รับโอกาสดีๆ มีโชคลาภในเรื่องของการเงิน มีความสำเร็จในเรื่องของการเงิน อาชีพการงาน แม้ว่าตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับคืออาจจะไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบนะในเรื่องของครอบครัวนะ อาจจะเป็นพลังงานของสาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ที่มีอายุไม่ได้มากนัก แต่เลือกที่จะเอ่อต่อสู้ดิ้นรน เลือกที่จะทำมาหากินนะคะ เลือกที่จะดูแลตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง ด้วยความรู้ความสามารถของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้นะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจสถานการณ์เหตุการณ์นะ อาชีพการงาน เป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณนะ ศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีโซเชียลนะคะ เป็นคนที่ชอบเหมือนกับเป็นคนที่รอบรู้อะนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีการใช้โซเชียลเป็นอย่างดี เป็นคนที่เหมือนกับ สามารถที่จะเรียกว่า คือใช้ชีวิตแบบชิลๆ ใช้ชีวิตแบบไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบเหมือนชีวิตของคนอื่นเนี่ยอาจจะดู perfect อะ บางคนเขาก็อาจจะเหมือนกับแสดงออกว่าชีวิตของเขาร่ำรวย perfect แต่คุณไม่ได้แสดงออกว่าคุณร่ำรวย perfect นะ แต่คุณสมบูรณ์แบบภายในนะ สมบูรณ์แบบในเรื่องของ เอ่อ การเงินนะ คุณอาจจะรวยมาก แต่คุณไม่เปิดเผย คุณอาจจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเป็นดารา คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เอ่อ ชื่อ ชื่อเสียงมากๆนะคะ เออ คิดอะไรอยู่ฉันง่วงนะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ ก็เลยทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือน ไม่อยากจะเปิดเผยความจริงอะถ้าแบบว่าใครมารู้ความจริงว่าคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเขาอาจจะอิจฉาคุณ เขาอาจจะไม่ชอบคุณ คุณก็เลยต้องเลือกที่จะปิดบัง ตัวตนที่แท้จริงของคุณ นะคะ ก็เลยทำให้ผู้คนแบบเฮ้ย คนคนนี้เหมือนมีของ นะคะ เหมือนมีของเหมือนมีอะไรในตัว คุณเป็นคนที่ค่อนข้างเนี่ยจริงจังแล้วก็ซีเรียสเครียดมีอำนาจนะมีบารมีสูงส่ง มีคำพูดคำจา นะคะ ที่ค่อนข้างเนี่ยเหมือนคือพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะเป็นเป็นการกระทำคำพูดที่ค่อนข้างที่จะทำให้ผู้คนเกรงกลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษด้วยนะคะเอออาจจะเป็นคนที่ธรรมะธรรมโมชอบสอนชอบสั่งชอบบอก ก็ได้นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคือรู้เท่าทัน เล่ห์เหลี่ยมพฤติกรรมของใครบางคนถ้าคุณไปเจอใครบางคนที่ แสดงออกถึงพฤติกรรมคำพูดนะคะ ต่างๆที่เหมือนกับ อาจจะกลั่นแกล้งคุณอย่างเงี้ยเหมือนคุณรู้เท่าทันเฮ้ย นะอาจจะพูดแบบดักคอไปเลยว่าเฮ้ยคนคนเนี้ยทำแบบนี้ นะระวังผลกรรมตามทันนะอะไรประมาณเนี้ยคือคุณรู้ทันเหลี่ยมนะของผู้คนโดยที่แบบทำให้คนคนนั้นรู้สึกกลัวนะคะรู้สึกกลัวในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ และคุณเป็นพลังงานของผู้รู้ที่แบบเก็บรวบรวมข้อมูลนะ เป็นคนที่รู้หลายอย่างนะแต่ไม่ค่อยที่จะพูดหรอก นะเป็นคนที่เหมือนกับเรียกว่าเออรู้รู้ทุกอย่างแต่ไม่ค่อยพูดเหมือนทำเป็นเออเรียกว่า ไม่รู้ทำเป็นไม่รู้อ่ะทำทำเหมือนกับไม่รู้อะไรเลยทำเป็นนิ่งๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วรู้หมดทุกอย่างนะคะและเวลาที่จะได้พูด หรือว่าแสดงความคิดเห็นออกมาแล้วเนี่ยโหไอ้คนที่มันพูดเนี่ย เรียกว่ามันต้องหน้าหงายหน้าแหกหน้าหน้าแตกกลับไปเลยอารมณ์นี้เพราะว่าเวลาที่คุณจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันคือมันมีเหตุแล้วก็ผล นะคะจริงๆแล้วคือไม่ได้สนใจใครด้วยซ้ำไป จริงๆแล้วไม่ค่อยที่ที่จะใส่ใจพลังงานของเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้างแต่ถ้าแบบว่าได้พูดแล้วก็คือแบบมีข้อมูล มีหลักฐานมีเหตุแล้วก็ผลนะทำให้คนนั้นไม่กล้าไม่กล้าแหย่มนะคะ ผู้คนเกรงกลัวอะไรในตัวของคุณคุณไม่ได้คาดหวัง กับการที่จะให้ผู้คนมารักมาชื่นชอบคุณนะ การแสดงออกของคุณเนี่ยคือแบบคือไม่ได้สร้างภาพอะไรขนาดนั้น ฉันไม่ได้เป็นคนดีฉันไม่ได้ต้องการให้ผู้คนมากราบไหว้เคารพยกย่องฉันเหมือนเป็นครูบาอาจารย์หรือว่าผู้ทรงศีลอะไรขนาดนั้นฉันก็เป็นคนที่แบบเป็นมนุษย์ธรรมดานี่แหละ นะเป็นคนที่ใช้ชีวิตธรรมดาอ่าอยากสวยอยากหล่ออยากดูดี อยากมีชื่อเสียงอยากหาเงินหาทองอยากประสบความสำเร็จเป็นคนที่มีของดีแต่ชอบปิดบัง นะคะ มีครูบาอาจารย์นะปก เอ่อ เรียกว่าปกป้องคุ้มครองดูแลนะคะ มีของดีที่ไม่เปิดเผยนะ เป็น จริงๆแล้วเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากๆนะ เป็นคนที่ดูแบบประสบความสำเร็จนะ ในเรื่องของอาชีพการงาน มีผู้คน ที่เคารพคุณใน ในอีกโลกหนึ่งอะนะคะ อีกโซเชียลหนึ่งก็ได้ นะ อีก แพลตฟอร์มหนึ่งก็ได้ แต่อีกแพลตฟอร์มเนี้ยนะคะ อาจจะไม่รู้อะไรเลยก็ได้ เพราะว่าเพิ่งสร้างใหม่ นะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยน่าที่จะ ปกปิดชื่อเสียงความสำเร็จ นะ ไอ้คนที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตของคุณอาจจะไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยมีชื่อเสียงแค่ไหนประสบความสำเร็จแค่ไหน เพราะว่าเขาไม่ได้รู้ลึกนะ แต่จริงๆแล้วคุณอะ คือไม่ต้องการ ไม่ต้องการให้ผู้คนมาชื่นชม สรรเสริญยกย่องคุณให้แบบเหมือนใช้ชีวิตปกตินะคะ เหมือนใช้ชีวิตเรียบง่าย เหมือนเป็นเพื่อน เหมือนเป็นคนที่รู้จักกันธรรมดานะ ไม่ได้เจ้ายศเจ้าอย่าง ถือยศถืออย่าง ก็เลยทำให้ผู้คนแบบมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ เรียกว่าปกปิดนะ ความเป็นครูบาอาจารย์ ความมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีของดี นะคะ อยู่ในตัว คุณเป็นที่รักของผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็มันก็อาจจะมีบางคนที่เหมือนกับว่าอาจจะมีความรู้สึกเหมือน อิจฉาคุณ ไม่ชอบคุณ หมั่นไส้คุณอะไรประมาณเนี้ย นะ เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง มันก็อาจจะทำให้ใครบางคนที่คิดอยากจะ ลองของไง นะคะ ลองของอยากจะเล่น นะ เออ ลองของอะไรบางอย่างเล่นคุณไสยหรือว่าเล่นของหรือว่ากลั่นแกล้ง ทดสอบทดลองวิชาความรู้ของคุณ นะ ว่าคุณเป็นของแท้หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็เหมือนกับว่าคือต้องแพ้ไปเห็นไหม ทำอะไรคุณไม่ได้ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดต่างๆนานา คุณดูนิ่ง คุณดูแบบเป็นคนที่ใจดีใจเย็น คุณดูเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรับกับทุกสถานการณ์เหตุการณ์ได้ นะ คุณเป็นคนที่เข้าอกเข้าใจ เข้าถึงผู้คนได้เป็นอย่างดีนะคะ ความน่ากลัวก็คือแบบ คือทำอะไรคุณไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดความคิดความรู้สึก หรือแม้กระทั่งหลอกให้คุณแบบ เรียกว่า เออ หลอก หลอกเอาความหวังดีจากคุณ หลอกเอาความรักจากคุณเนี่ย คุณก็ไม่ได้สนใจนะ <laughs> ไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับนะคะ และตัวของคุณ น่ากลัวเรื่องอะไร คุณสามารถได้ปฏิเสธ ปฏิเสธคนที่แบบเหมือน ต้องการ เข้ามาหวังผลประโยชน์จากคุณน่ะนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของอาชีพการงานก็ได้ มาขอคำปรึกษามาหวังผลประโยชน์จากคุณ มาขอความช่วยเหลือจากคุณ นะ แล้วก็เหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้สนใจนะว่า เฮ้ย ไอ้ที่ จะไปช่วยเหลือเนี่ย มันควรที่จะช่วยไหมอย่างเช่นไอ้คนที่เป็นมือที่สามมาขอคำปรึกษาจากคุณ ในเรื่องของการที่แบบเออทำยังไงให้สามี <laughs> นะคนนั้นมาเป็นของฉันน่ะนะคะถามไปถามมาอ้าวเธอเป็นมือที่สามเธอเป็นมือที่สี่แล้วเธออยากได้สามีคนอื่นเขาแล้วเธอก็อยากทำให้เขามาหลงรักเธออะไรเงี้ยนะคะ คุณเลือกที่จะตัดเลยนะพลังงานแบบเนี้ยนะคะเพราะว่าไปสนับสนุนคนที่เขาเป็นมือที่สามไง นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับคือเข้าใจเลยนะ เพราะว่าเหมือนกับว่าสถาบันครอบครัวที่คุณเหมือนกับให้คำปรึกษาบางคนท่านเนี่ยเหมือนเข้าใจเลย ว่าไอ้คนที่ต้องการขอความช่วยเหลือจากคุณขอความเห็นอกเห็นใจจากคุณขอคำปรึกษาจากคุณเนี่ยเหมือนจะไปทำลายคนอื่นอ่ะคุณก็เลือกที่จะตัดนะคะหรือว่าบางคนท่านเป็นไลฟ์โค้ชเป็นครูบาอาจารย์นะเป็นหมอดูอะไรเงี้ยพอมารับรู้อ้าวคนนี้อยากจะแย่งชิงสามีคนอื่นเขา นะคะเออก็รู้ทั้งรู้ว่าเขามีครอบครัวแต่งงาน ก็ยังอยากจะไปยุ่งกับเขาอีกอย่างเงี้ยก็ไม่สนับสนุนนะคะก็พยายามที่จะบอกว่าเออมันไม่ดีนะ นะคะไม่ว่าเออ คนคนนั้นนะจะเกลียด หรือว่าจะทำอะไรกับ คุณก็แล้วแต่คุณจะไม่เข้าข้างไม่สนับสนุนคนที่ทำผิดศีลธรรมนี่คือจรรยาบรรณของคุณ นี่คือความน่ากลัวของคุณคุณไม่ได้เห็นผลประโยชน์ ส่วนตัวคุณไม่ได้คาดหวังนะความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือว่าความสุขที่มันมาในรูปแบบของความไม่ถูกต้องนะคะคุณยึดหลักของความถูกต้องและความดีงาม นะคะในการที่จะทำอาชีพทำอะไรทำทำในสิ่งที่มันถูกต้องให้ผู้คนได้เห็นนี่คือพลังงานของคุณความน่ากลัวในตัวของคุณนะซื่อสัตย์จริงใจซื่อตรง มั่นคงนะในมีจรรยาบรรณในอาชีพการงานของคุณนี่คือพลังงานหมอดู ครูบาอาจารย์ไลฟ์โค้ชนะคะไม่เห็นประโยชน์ไม่เห็นผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะ หรือว่า <laughs> รายได้อาจจะไม่มากพอก็ได้นะคะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ